เข้มข้นมากเลยค่ะ ดูนะคะ ดูเนื้อ ของ ตัวช็อกโกแลตร้อน มีความเข้มข้นมาก หอมมาก เข้มข้นมาก อร่อยมากค่ะ ตัวนี้สามารถชงกับนมร้อนได้นะคะ แต่ว่ากล้วยจะชอบแบบใส่แค่น้ำเฉยๆ เพราะว่าใส่แค่น้ำเนี่ยมันก็เข้มข้นมากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันนะคะว่า ใน1ซองเนี่ย จะประกอบไปด้วยอะไรนะคะ สำหรับ1ซองนะคะ ก็จะมีนะคะ พลังงาน 3% นะคะ แล้วก็จะมีไขมัน 1% แล้วก็มีไขมันอิ่มตัว 2% คาร์โบไฮเดรต 5% น้ำตาล 12% ไฟเบอร์ 12% โปรตีน 4% นะคะ แล้วก็เกลือ 5% นะคะ เรียกได้ว่า สารอาหารครบเลยค่ะ อยู่ในซองนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ซื้อไป ผู้ใหญ่ดื่มได้เด็กดื่มดีนะคะ ตัวเนี้ยคนตุรกีอ่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กเล็กนะคะ ก็จะมีติดบ้านไว้แทบทุกบ้าน เพราะว่าเด็กๆชอบมาก ขนาดผู้ใหญ่เนี่ยกล้วยกับอาลีฟอะยังชอบเลยนะคะ หน้าร้อนนะอากาศหนาวๆเนี่ย ต้องมีไว้ดื่มนะคะ รู้สึก สดชื่น รู้สึกอบอุ่นนะคะ ก็แนะนำนะคะตัวนี้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางร้าน Banana Mint Shop นะคะ ที่ส่งไปจาก ที่นำเข้านะคะจากตุรกีนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะที่รับชมค่ะ นะคะ